สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับหลังเทศกาลปีใหม่ความอ่อนแอของต้าเซี่ยก็ยิ่งปรากฏให้เห็นเด่นชัดผู้ประสบภัยของพื้นที่หลงซีได้เล่ร่อนไปทั่วส่วนบนถนนหนทางก็สามารถพบเห็นชาวบ้านขายลูกชายขายลูกเมียเพื่อเป็นการแลกอาหารแม้ว่าราชสำนักนั้นจะมีนโยบายบรรเทาทุกข์แต่ว่าต้าเซี่ยยามนี้ทองพระคลังก็กลับล่อยหลอส่วนศึกสงครามก็เหมือนสัตว์ร้ายที่กระหายเลือดแค่ระยะเวลาสั้นๆไม่กี่ปีก็กัดกินต้าเซี่ยจนแทบเหลือแต่กระดูกแต่ทว่าเยียนเป่ยเองก็ใช่ว่าจะสุขสบายราษฎรเยียนเป่ยนั้นประสบภัยหิมะก่อนพื้นที่หลงซีซะอีกเลือกสวนไรนาก็พังพินาศเมืองหลันเฉิงก็ได้รับความเสียหายหนักที่สุดแล้วในหลายพื้นที่ก็มีทั้งวัวแพะและแกะที่ล้มตายเพราะความหนาวนับหมื่นส่วนประชาชนก็หิวโหยแล้วในตอนนี้เยียนเป่ยก็ตกอยู่ในห้วงคับขันเช่นกันแต่ขณะที่ขุนนางน้อยใหญ่ของต้าเซี่ยนั้นจะปรบมือชอบใจเยียนเป่ยก็ได้นำกองทหาร10 หมื่นจากด่านเยี่ยนหมิงเพื่อเดินทางเข้าที่ราบสูงหลันเหอแล้วก็อ้อมด่านถังซุยเพื่อโจมตีชายแดนของเปี้ยนถังและจากนั้นก็ชิงเสบียงอาหารไปได้ทั้งหมด 20,000 สือหรือว่า 600,000 กิโลกรัมนั่นเองแล้วจากนั้นก็นำกลับเยียนเป่ยอย่างรวดเร็วและปฏิบัติการทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาเพียง4 วันเท่านั้นกว่าข่าวนี้นั้นจะไปถึงนครถังจริงทหารเยียนเป่ยก็หนีกลับด่านลงหยินแล้วแล้วจากนั้นก็ปะทะกับทหารต้าเซี่ยที่ฉวยโอกาสโจมตีตอนที่เยียนเป่ยประสบภัยพิบัติแล้วเรื่องนี้ก็เหมือนน้ำหยดหนึ่งที่ร่วงใส่น้ำมันเดือดแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นคลื่นยักษ์ที่รุนแรงขึ้นมาลูกหนึ่งทั้งต้าเซี่ยและเปี้ยนถังก็ต่างเดือดแค้นเป็นไฟทั้งด่าทอและสาปแช่งถึงบรรพชนแต่ว่าเรื่องเหล่านี้ก็กลับทำอะไรเยียนสินไม่ได้เพราะด่านลงหยินนั้นแข็งแกร่งบวกกับทหารเยียนเป่ยนั้นก็เหี้ยมหาญจากสถานการณ์ในตอนนี้แค่เยียนสินไม่ออกปะท้ารบก็ต้องขอบคุณสวรรค์แล้วและตอนที่ได้ยินข่าวฉู่เฉียวก็อดเยาะหยันไม่ได้ว่าคำว่าอ่อนกลัวแข็งแข็งกลัวพวกไม่รักตัวกลัวตายที่แท้เป็นเช่นนี้เองส่วนอีเหวินเย่ก็ยังคงมีท่าทีไม่สนใจเหมือนเดิมเมื่อเผชิญหน้ากับเสียงเรียกร้องของขุนนางที่ต้องการให้เปิดศึกกับเยียนเป่ยอีเหวินเย่ก็กลับไม่ใส่ใจแล้วไม่ว่าใครก็รู้ดีว่าเวลานี้ต้าเซี่ยก็ยังเอาตัวไม่รอดราชโอรสหลายองค์ก็แข่งแย่งอำนาจกันอย่างดุเดือดแล้วไม่ว่าใครก็ไม่มีเวลาเปิดศึกนอกบ้านตอนที่อี้เหวินเย่นั้นรู้ข่าวอี้เหวินเย่ก็เพียงประหลาดใจเล็กน้อยแล้วก็คิดไม่ถึงว่าเยียนศิลนั้นจะกระทำการเช่นนี้แล้วอันที่จริงก็ไม่ใช่แค่อี้เหวินเย่ที่คิดเช่นนี้เกรงว่าทั่วทั้งแผ่นดินซีเหมิงก็คงคิดไม่ถึงเช่นกันเพราะในอดีตที่ผ่านมาเยียนศิลก็เคยเอาเยียนเป่ยไปเดิมพันแล้วก็เอาชีวิตราษฎรเพื่อล่อทหารต้าเซี่ยเข้าด่านแล้วจากนั้นตัวเองก็เคลื่อนทัพโจมตีตะวันออกมิหนำซ้ำจากนั้นไม่นานก็กำจัดพวกเห็นต่างทั้งหมดแล้วก็กวาดล้างสมาพันธ์ต้าถงที่เคยประคับประคองตัวเองมาตลอดแม้แต่ศีรษะของอาจารย์ตัวเองก็ยังเคยตัดมาแล้วและบุคคลเยี่ยงนี้ใครก็คิดไม่ถึงว่าเขา นั้นจะยอมสุ่มเสี่ยงอันตรายครั้งใหญ่เพื่อช่วยเหลือราษฎรเยียนเป่ยในครั้งนี้แม้แต่ฉู่เฉียวเองก็ยังคิดไม่ออกถึงเจตนาที่แอบแฝงเช่นนี้แต่ทว่าดีที่แม่ทัพเฝ้าด่านถังซุยของเปี้ยนถังนั้นคือบุตรชายของจิ้งอันหวังแม้กลับตัวกลับใจได้ทันเวลาหลังจากที่จิ้งอันหวังถูกโค่นแต่ก็ยังคงยากที่จะยอมรับคนผู้นี้ได้ดังนั้นเมื่อคนผู้นี้ถูกเยียนสินกำจัดก็ไม่นับเป็นความเสียหายของต้าถังสักเท่าไหร่ส่วนเสบียงอาหารที่ต้าถังสูญเสียไปนั้นฉู่เฉียวก็ได้คุ้นคิดเล็กน้อยแล้วก็ย้อนคิดถึงช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่บนภูหุยหุยอีกครั้งวิธีการของเยียนสินนับว่าร้ายกาจยิ่งอำพรางได้แนบเนียนแล้วก็ปฏิบัติการได้รวดเร็วแล้วจากนั้นก็เคลื่อนทัพนับหมื่นโดยที่ข่าวไม่รั่วไหลโจมตีฉับไวและครั้งเดียวก็บรรลุเป้าหมายสมองที่ปราดเปรื่องสายตาที่แหลมคมจิตใจที่กล้าหาญและนี่ก็ถือเป็นจอมทัพอันดับหนึ่งแห่งยุคแล้วตราบใดที่เขามีชีวิตอยู่ตาเซียก็อย่าหมายโจมตีดาหลงหยินได้สำเร็จต่อให้เจ้าเช่อนำทัพก็ไม่มีโอกาสคว้าชัยเจ้าเช่อนั้นอาจจะเหนือในด้านกลยุทธ์กำลังพลข่าวกรองและยุทธปัจจัยแต่หากเทียบในแง่ความอำมหิตและสติปัญญาเจ้าเช่อไม่มีทางเอาชนะเยียนศิลได้แน่นอนส่วนความน่ากลัวของเยียนศิลบนสมรภูมิก็อยู่ที่เยียนศิลสามารถใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวให้เป็นตัวแปรไปสู่ชัยชนะและการประเมินความคิดจิตใจของผู้อื่นเยียนศิลก็สุดยอดเช่นกันและบนโลกนี้ที่สามารถชี้วัดสูงต่ำกับเยียนศิลได้ก็คงมีแค่อีเหวนเย่คนเดียวเยียนศิลเป็นต่อในด้านความเหี้ยมโหดอำมหิตส่วนอีเหวนเย่เป็นต่อทางด้านเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวสองคนนี้ถ้าหากอยู่ในสนามรบโดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังไม่แน่ว่าอาจสามารถสร้างตำนานแห่งสงครามที่ลือลั่นขึ้นมาฉากหนึ่งได้หลังจากที่ฉู่เฉียวได้ส่ายหน้าไปมาแม้นางนั้นจะเหนื่อยหน่ายกับชีวิตแบบนั้นแต่ยามว่างสมองของนางก็มักคิดแต่เรื่องเหล่านั้นแล้วจากนั้นก็นำข่าวมาผสมผสานมาทำการวิเคราะห์ประเมินวางแผนเหมือนกับคนที่ชอบเล่นหมากรุกต่อให้ไม่ได้ลงมือเล่นแต่สมองก็ยังขบคิดตลอดเวลาเพียงแต่ว่าครั้งนี้นางไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะให้ฝ่ายไหนเป็นผู้ชนะซึ่งความจริงแม้นางกับเยียนศิลนั้นไม่อาจลงเอยกันได้แต่ว่านางก็ไม่อาจเห็นเยียนศิลพ่ายแพ้ได้ดังนั้นหลังจากที่นางได้ข่าวเรื่องด่านถังซุยนั้นถูกเยียนศิลโจมตีนางก็ยังแอบดีใจด้วยซ้ำกระทั่งลืมไปว่าตัวนางเองนั้นอยู่ในฐานะซิ่วลี่หวางแห่งเปี้ยนถังเมื่อคิดได้เช่นนั้นนางจะได้ยิ้มเยาะตัวเองว่าตัวนางเองก็มีวายคล่ำครึกับคำว่าบุญคุณความแค้นภายใต้การตกตะกอนของวันและเวลาก็ยังคงเหลือเงาหลังที่พร่าเลือนดวงตาที่เย็นชาและยังมีมือที่ทรงพลังคู่หนึ่งใครผิดต่อใครใครติดค้างใครสามารถคำนวณได้ชัดเจนจริงหรือระหว่างนางกับเยียนศิลแม้ไม่อาจจูงมือก็ใช่ว่าจะต้องสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่งแม้ว่าเยียนเปยนั้นจะชิงเสบียงไปได้แต่ก็พอแค่ประทังชั่วคราวเท่านั้นส่วนสถานการณ์ชายแดนในช่วงต้นปีก็ยังไม่มีสงครามขนาดใหญ่เพราะทั้งตะวันออกของเยียนเปยและทางเหนือของตาเซียล้วนถูกภัยธรรมชาติในครั้งนี้นั้นลากถ่วงฝีเท้าเอาไว้ในเดือน3วันที่1จักรพรรดิเซียได้พระราชทานพื้นที่ไปหู ให้แก่เจ้าเชอแม้ใครๆก็ต่างทราบดีว่าเจ้าเชอคือเจ้าของพื้นที่ตอนเหนือแต่อย่างไรก็ไม่มีราชโองการอย่างเป็นทางการเมื่อจักรพรรดิเซี่ยให้เจ้าเชอปกครองชาวหูที่ไม่ได้ประสบภัยในภาวะหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้ขุนนางน้อยใหญ่จึงได้คาดการไปต่างๆนานาในเดือน3วันที่7อีเวนเย่ก็หมดเวลาสำนึกตัวอยู่บ้านแล้วแล้วจากนั้นอีเวนเย่ก็กลับสู่คณะมนตรีอีกครั้งทางด้านองค์ชาย17เจ้าอีก็แสดงความเป็นมิตรต่อเจ้าเชอและเจ้าเชอก็มีอิทธิพลขึ้นเรื่อยๆส่วนเจ้าหยางก็กลับหลบหน้าอยู่แต่ในจวนแล้วก็อ้างว่าล้มป่วยและ2เดือนมานี้เจ้าหยางก็ไม่ได้เข้าประชุมที่ท้องพระโรงในเดือน3วันที่13รายงานฉบับหนึ่งจากเยียนเปยก็ได้เข้าสู่นครหลวงและเรื่องนี้ก็ทำให้ฉู่เฉียววิตกกังวลขึ้นมาอันที่จริงเนื้อหาและข้อความที่ส่งมาก็ไม่มีความสำคัญอะไรแค่เยียนศิลต้องการเปิดด่านการค้าชายแดนกับตาเซียโดยใช้ม้าและเมืองแร่แลกกับข้าวสารใบชาเกลือและผ้าไหมของตาเซียและแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้กลายเป็นเรื่องขบขันของเหล่าขุนนางตาเซียและก็หาว่าเยียนเปยยากจนจนหน้ามืดตามัวและก็ขอทำการค้ากับตาเซียแม้ว่าตาเซียนั้นจะขาดแคลนม้าศึกและเหมืองแร่แต่ก็ยังสามารถค้าขายกับเปี้ยนถังและก็ไหวทรงได้ไม่เหมือนกับเยียนเปยแค่เปี้ยนถังปิดด่านก็มีแต่ต้องติดต่อแล้วก็ค้าขายกับตาเซียเท่านั้นและแน่นอนว่าตาเซียก็ไม่สนใจเยียนเปยมีหนำซ้ำยังได้ส่งสารแดกดันกลับไปว่าเยียนศิลไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำสำหรับเรื่องระหว่างสองแคว้นนี้เดิมก็นับว่าไม่เป็นเรื่องใหญ่โตอันใดแต่ว่าเรื่องนี้ก็กลับแสดงให้เห็นถึงความจนตรอกของเยียนเปยได้อย่างชัดเจนแม้ว่าตาเซียนั้นใช่ว่าจะดีนักแต่เมื่อเห็นท่าทางย่ำแย่ของเยียนเปยขุนนางตาเซียก็ลำพองตนขึ้นมาราวกับว่าแค่โบกมือเบาๆเยียนเปยก็สูญสลายแล้วแม้แต่เชื้อพระวงศ์ในหัวเมืองต่างๆก็ยังส่งจดหมายถึงอีเวนเย่แล้วก็ขออีเวนเย่นั้นยกทัพโจมตีเยียนเปยแล้วก็กำจัดขอทานตกยากให้สิ้นซากส่วนอีเวนเย่ก็มองดูท่าทางของขุนนางเหล่านี้ด้วยแววตาที่เย็นชาแล้วลับหลังก็ยังเยาะหยันว่าวิธีการของเยียนศิลไม่นับว่าสูงส่งอะไรแต่กลับจัดยาถูกโลกยิ่งนักแค่ไม่กี่ประโยคก็ทำให้ขุนนางในตาเซียนั้นเกิดเสียสติขึ้นมาเมื่อตอนที่อีเวนเย่ได้กล่าวประโยคนี้ออกมาฉู่เฉียวก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเพราะอีเวนเย่วิเคราะห์ได้ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปแล้วก็รู้ว่าเยียนศิลแสร้งทำเป็นอ่อนแอเพื่อล่อทหารตาเซียให้เคลื่อนทัพออกจากด่านแต่ทว่าฉู่เฉียวที่ใช้ชีวิตอยู่กับเยียนศิลมาหลายปีนางรู้จักนิสัยเยียนศิลเป็นอย่างดีคนผู้นี้ต่อให้สู้จนตัวตายก็ไม่เผยความอ่อนแอให้คู่ต่อสู้เห็นเด็ดขาดทว่าเรื่องนี้แค่ทำให้ศัตรูประมาทเท่านั้นเมื่อลมหนาวได้มาเยือนฉู่เฉียวก็รู้โดยสัญชาตญาณว่ามีบางสิ่งที่อยู่ห่างไม่ไกลแล้วแล้วอีเวนเย่ได้ไปทำงานที่เมืองเย่เฉิงนานกว่า1เดือนแล้วแล้ว3วันก่อนฉู่เฉียวก็ได้รับข่าวว่านอกด่านเยี่ยนหมิงได้เกิดเรื่องเล็กน้อยทหารตาเซีย30กว่าคนได้ดื่มจนเมาไม้แล้วก็ออกไปท้าทายทหารเยียนเปยถึงใต้กำแพงเมืองหลงหยินและการยิงธนูระลอกใหญ่ก็ทำให้ทหารเยียนเปยนั้นตาย1เจ็บ3แต่ว่าทหารเยียนเปยก็ไม่ตอบโต้อันใด หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่10 วันข่าวนี้ก็เพิ่งมาถึงนครเจิ้นหวงส่วนแม่ทัพหน้าด่านก็ขอให้ออกราชโองการเพื่อโจมตีเยียนเปยแล้วก็ยืนยันหนักแน่นว่าเยียนเปยนั้นได้อ่อนแอถึงขีดสุดแล้วเสบียงอาหารก็ขาดแคลนอาวุธก็ขึ้นสนิมส่วนภายในราษฎรก็ก่อความวุ่นวายแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ต้าเซียน่าจะเปิดศึกกับเยียนเปยแล้วถ้าหากพลาดครั้งนี้ไปภายหน้าก็คงยากต่อกรกับเยียนเปยแล้วก่อนหน้านี้เสียงล่ำร้องที่ต้องการให้ประกาศศึกกับเยียนเปยก็ดังทั่วต้าเซียอยู่แล้วและฎีกาฉบับนี้ก็เหมือนราดน้ำมันลงในกองไฟและพริบตาเดียวทั้งขุนนางและประชาชนก็สนับสนุนอย่างออกหน้าออกตาแล้วเดิมทีชาวต้าเซียก็เป็นชนเผ่าที่ชื่นชอบในการสู้รบและยามนี้เมื่อคนถูกปลุกระดมก็ยิ่งได้รับเสียงตอบรับอย่างเกรียวกราวแล้วจากนั้นทางการก็ตั้งโต๊ะเพื่อให้ชาวบ้านลงชื่อเป็นทหารแล้วรายชื่อก็มีมากมายจนยาวเหยียดแล้วจากนั้นรายชื่อทั้งหมดก็ถูกนำไปแปะที่หน้าประตูจื้อเวยแล้วในตอนนี้ความกระตือรือร้นต่อศึกสงครามของประชาชนก็ได้พุ่งสูงขึ้นกว่าอดีตแต่ว่าในวังเซิงจินก็ยังคงไม่มีราชโองการแล้วหลายวันมานี้องค์จักรพรรดิก็มีอาการกำเริบแล้วก็ไม่ได้ออกว่าราชการ 7-8 วันแล้วทางด้านกิจกรรมต่างๆของมวลชนยิ่งมาก็ยิ่งครึกโครมแล้วหลายพื้นที่ก็มีการจัดตั้งกองกำลังขึ้นเองแล้วจากนั้นก็แบกดาบหามีดเพื่อเดินทางเข้าสู่นครหลวงส่วนฉู่เฉียวก็ได้ส่งจดหมายถึงอีเหวินเย่ติดต่อกันถึง4ฉบับแต่ทว่ายังไม่ทันได้รับจดหมายตอบกลับอีเหวินไหวที่ไม่ได้พบหน้ากันมานานก็ได้มาเยือนถึงที่แล้วและนี่ก็ทำให้ฉู่เฉียววางตัวไม่ถูกและอีเหวินไหวก็ตั้งใจรีบมาจากเขตปกครองของตระกูลอีเหวินแม้ว่าอีเหวินมู่ชิงนั้นเคยขับไล่อีเหวินเย่ตอนที่ตกทุกข์ได้ยากออกจากตระกูลแต่หลังจากอีเหวินเย่นั้นได้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งตระกูลอีเหวินทั้งบนล่างก็ต่างความจำเสื่อมโดยเฉียบพลันแล้วก็เอาเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นโยนทิ้งไว้ด้านหลังทั้งหมดส่วนอีเหวินไหวที่เป็นพี่ชายที่เป็นปฏิปักษ์ต่ออีเหวินเย่มาตลอดก็ได้ถูกคนในตระกูลหมางเมินและส่งไปยังเขตปกครองที่อยู่ไกลลิบของตระกูลแล้วอีเหวินไหวก็ออกจากนครหลวงได้3 ปีแล้วส่วนการกลับมาของอีเหวินไหวในครั้งนี้ก็มาเพื่องานแต่งของฉู่เฉียวและก็อีเหวินเย่โดยเฉพาะและเมื่อ1 เดือนก่อนสินสอดของฉู่เฉียวก็ได้ถูกยกขบวนเข้าสู่ประตูเมืองอย่างคึกคักและขบวนรถม้าก็ยาวสุดลูกหูลูกตาส่วนทหารบนป้อมเมื่อประเมินคร่าวๆรถม้านั้นมีกว่า400 คันส่วนคนคุ้มกันขบวนรถม้าก็มีประมาณ 50,000 คนได้ทางด้านขุนนางฝ่ายพิธีการของเปี้ยนถังก็ได้สวมเครื่องแต่งกายอย่างเลิศหรูและเสียงมโหรีก็ดังสนั่นถนนหลวงก็ปูด้วยพรมแดงและดอกไม้ก็ถูกโปรยไปทั่วท้องฟ้าส่วนด้านหน้าก็เป็นนางกำนัลที่แต่งตัวสวยงาม 3,000 กว่าคนแล้วถัดไปก็เป็นทหารทัพซิลลี่ 20,000 คนและปิดท้ายด้วยทหารองครักษ์จากทัพหลางจินอีก 20,000 คนเมื่อดูไปแล้วขบวนก็ดูยิ่งใหญ่อลังการแม้แต่โอรสสวรรค์แต่งฮองเฮาก็ยังไม่เอิกเกริกเกรียงไกรเท่านี้ส่วนชาวนครเจิ้นหวงเองก็อดตกตะลึงขึ้นมาไม่ได้แม้แต่ขุนนางของต้าเซียก็ยังปากอ้าตาค้างขบวนแต่งงานในครั้งนี้เป็นหลี่เชอร์ที่ได้เตรียมการไปถึง2 ปี และหลี่เช่อต้องการมอบเกียรติสูงสุดให้แก่ฉู่เฉียว แม้ว่าหลี่เช่อไม่อยู่แล้วหลี่เช่อก็ยังคงใช้วิธีการนี้เพื่อสนับสนุนฉู่เฉียวเพื่อไม่ให้นางนั้นถูกผู้ใดดูแคลนได้และเพราะการแต่งงานในครั้งนี้ตระกูลอีเหวินจึงได้รุ่งเรืองถึงขีดสุดแม้แต่อีเหวินมู่ชิงที่เจ็บป่วยเรื้อรังมาหลายปีก็ยังกลับจากเขตปกครองและก็มางานนี้โดยเฉพาะเพื่อต้อนรับคณะขุนนางจากเปี้ยนถังและไม่ทราบว่าหลี่เช่อนั้นใช้วิธีอะไรจึงได้เชิญคนในตระกูลจริงให้มาร่วมงานนี้ด้วยแม้ว่าฉู่เฉียวไม่เคยพบเจอคนในตระกูลจริงมาก่อนแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้เมื่อเห็นหน้าฉู่เฉียวก็ร้องไห้ออกมาและนี่ก็เป็นการแสดงความคิดถึงและความผูกพันฉันญาติมิตรที่ลึกซึ้งเมื่อใกล้ถึงงานพิธีฉู่เฉียวก็ยิ่งอึดอัดแล้วก็เหมือนกับทุกสายตาบนโลกได้จับจ้องมาที่นางและก็ทำให้นางไม่อาจสงบใจแต่อีเหวินเย่ก็ได้กล่าวปลอบนางว่าคงตื่นเต้นดีใจจนมึนงงแล้วแต่ทว่าหลังจากที่อีเหวินเย่ออกไปความรู้สึกร้อนรนชนิดหนึ่งก็ยิ่งปรากฏอย่างชัดเจนบวกกับได้รับรายงานการรบที่แปลกประหลาดจากเยียนเปยซึ่งสร้างความฮึกเหิมอย่างรุนแรงให้กับราชสำนักยิ่งทำให้ตอนนี้ฉู่เฉียวนั้นยิ่งนั่งไม่ติดแต่ทว่านางก็ยังไม่รู้สึกอะไรสักอย่างจึงได้แต่เตรียมป้องกันแล้วก็รอคอยการกลับมาของอีเหวินเย่รอคอยพิธีแต่งงานที่ยิ่งใหญ่อลังการในครั้งนี้สำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ